สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆวันนี้ญิ๋งก็สิพามาเบิ่งวิธีปะกางเกงนะจ๊ะนี่ ปะกางเกง ถ้ากางเกงเพิ่นบ่ ลงไปเลิกเฮาก็บ่ต้องเลาะเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องเลาะข้างนะจ๊ะนี่ เป็นแผลเล็กน้อยนะจ๊ะนี่ แล้วก็จะเย็บกลับไปกลับมาเด้อจ้ะวิธีปะ ก่อนที่เราจะปะเราก็จะถามลูกค้าก่อนนะจ๊ะว่าเพิ่นจะเอาแบบใดเนาะ ถ้าบ่เลิกเราก็สามารถ เอาเข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องว่า เพิ่นอยู่เลิกบ่เด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่เลิกเราสามารถเย็บได้เราก็จะบ่เลาะนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่ช่วงเข่าเราก็จำเป็นต้องเลาะเด้อจ้ะ นี่คือผ้าที่ญิ๋งญิ๋งเอามา ปะเด้อจ้ะพี่น้อง ก็จะสอดผ้าเข้าไป หันหน้าผ้าเข้าไปทางในเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นหน้าผ้าเอาออกมาไว้ ตรงขาของลูกค้าพอดีเด้อจ้ะนี่ หน้าเวลาเรา พับลงหน้าผ้าเพิ่นสิอยู่ด้านบนเด้อจ้ะนี่ แล้วจ้ะเราก็จะมาเริ่มแล่นเด้อจ้ะพี่น้อง ย้ำไว้นิดนึงก่อนนะจ๊ะ เราก็จะเว้นไว้ประมาณห่างจากแผลประมาณนิ้วหนึ่งหรือครึ่งนิ้วก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง ส่วน ได้เราก็สิปรับประมาณเบอร์1ครึ่งนะจ๊ะพี่น้อง ก็จะให้เพิ่นถี่ๆเด้อจ้ะเราจะแบะออก ถ้าพี่น้องบ่ถนัดเราก็สามารถเอา เข็มหมุดกัดไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้ะ จะให้ถอยออกไปจากแผลนิดหน่อยประมาณนิ้วกว่าๆหรือนิ้วหนึ่งก็ได้จ้ะ ห่างจากแผลของลูกค้าเนาะ นี่ก็สิเย็บกลับไปกลับมาประมาณ2รอบหรือ3รอบนะจ๊ะพี่น้อง เราจะดูว่าจะที่ พื้นที่นิดหน่อยเราก็สามารถอันนี้ได้แล้วจ้ะ เราก็สามารถใส่ได้แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเราเย็บยาวกว่านี้เราก็ ลูกค้าก็จะได้เสียเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เราก็สอบถามลูกค้าก่อนว่าสิเอาปะแบบใด แบบธรรมดาหรือว่าแบบ กลับไปกลับมาเด้อจ้ะย้ำกลับไปกลับมาเนาะ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง เอายิงกระเจียเย็บออกมาห่างจากแผลเป็นประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่งนิ้วหนึ่งนะจ๊ะ หรือครึ่งนิ้วนะจ๊ะเนาะ เพื่อว่าเพิ่นจะบ่แตก ออกไปอีกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้ก็เย็บมาประมาณ 2-3 รอบแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ก็จะเบิ่งว่าโอเคแล้วเพราะว่า หลายเส้นแล้วนะจ๊ะเพิ่นอาจจะบ่แตกแล้วจ้ะนี่ เราก็จะใกล้จะหยุดไว้ก่อนเราก็จะย้ำไว้นะจ๊ะเนาะ ตอนที่เราเริ่มต้นกับตอนที่เราหยุดเราก็ย้ำไว้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะบ่ให้เพิ่นหลุดง่ายนะจ๊ะนี่เราก็จะย้ำไว้ ก็สิมีลักษณะจั่งซี้จ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะเอาออก ก็จะนำมาตัดนะจ๊ะตัดผ้าด้านในของเพิ่นเนาะ มันจะยิงแกมาตัด แล้วเราตัดเราก็ จับประคองผ้านำจ้ะพี่น้องว่า บ่ให้โดนผ้ากางเกงนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ตัดเสร็จได้ออกค่ะ จากนั้นเราก็จะเปิดออกเบิ่ง ตัดให้เหลือไว้นิดนึงนะจ๊ะเนาะ จะบ่ตัดชิดเกินไปนะจ๊ะเวลาเราตัด บางทีเราก็เปิดออกคันเราบ่เปิดเราก็สามารถเอามือนิ้วมือเราประคองไว้ได้จ้ะ ประคองดันออกไปเนาะเวลาเราตัดนะจ๊ะ เราจะเอานิ้วเราดันออกไป ตอนใดที่เป็นเหลือเราก็จะตัดทิ้งไปเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะจ้าที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะ จะเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่คือด้านในของเพิ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกของเพิ่น เวลาที่ลูกค้ามาซ่อมพี่น้องก็ ตัดขาก็เก็บ ปลายขาไว้ถ้าปาให้ลูกค้าต่อไปได้เลยจ้ะนี่เนาะ ออกมาเป็นลักษณะนี้จ้ะ สำหรับคลิปตากับมีซ้ำนี้จ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆจ้าสวัสดีจ้า